เรามาดูไทม์ไลน์อันนี้นะครับ เป็นไทม์ไลน์ของการพัฒนา Standard เก้าสิบจุดสี่ นะครับ จากการที่เราอ่านหัวข้อนี้ไปทั้งหมดเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อสุดท้ายก่อนที่จะไปถึง หัวข้อ summary เนี่ยนะครับ ก็เขาเอาไทม์ไลน์ทั้งหมดที่อธิบายเนี่ยมาสรุปเป็นภาพ ภาพนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองดูกันไปว่ามัน ไล่ยังไงนะครับ มันเริ่มต้นตั้งแต่ ปี สองพันเจ็ด นะครับ ก็มีการรายงานไปยังคอนเกรสนะครับ คือสภาของเขานะ เกี่ยวกับกฎหมาย ด้านประสิทธิภาพพลังงานนะครับ ของเซิร์ฟเวอร์แล้วก็ของ Data Center นะครับ ก็เป็นกฎหมายเลขนี้นะ หนึ่งศูนย์เก้าขีดสี่สามหนึ่ง นะครับ อันนี้ตั้งปี สองพันเจ็ด ต่อมาพอถึงปี สองพันสิบ เนี่ย Standard เก้าสิบจุดหนึ่ง ครับ เขายกเลิกการยกเว้นสำหรับ Data Center อันนี้ก็แปลว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ย Standard เก้าสิบจุดหนึ่ง เนี่ย มันไม่ได้บังคับใช้กับ Data Center เนาะ แต่ว่าพอพอได้รับการยกเว้นได้รับ exception exemption นะครับ แต่ว่า พอมาถึงปี สองพันสิบ เนี่ย ปรากฏไม่ว่าไม่ exempt แล้วนะครับ ไม่ไม่ยกเว้นแล้วนะครับ เพราะว่าต้อง อาคาร Data Center ถ้าอยากจะผ่าน เก้าสิบจุดหนึ่ง ก็ต้องทำละนะครับ ต้องทำตามข้อกำหนดละ แล้วใน เก้าสิบจุดหนึ่ง เนี่ย มันชอบบังคับให้ใช้ economizer นะครับ เนาะซึ่งในบทความเราก็พูดไปแล้วว่าการใช้ economizer กับอาคารประเภท Data Center เนี่ยมัน มันไม่ practical อะนะครับ เพราะว่าลักษณะการใช้พลังงาน อย่างหนาแน่นของ Data Center เนี่ย รวมทั้งการที่มันมีเฉพาะ sensible load พวกนี้มันทำให้การบังคับใช้ economizer เนี่ยมันกลับจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ พอมาในช่วงปี สองพัน สิบสอง สองพันสิบสาม นะครับ Board of Director ของ ASHRAE เนี่ย บอร์ดใหญ่ของ ASHRAE เนี่ย ก็เรียกว่า approve นะครับ รับรองให้มีชุดทำงานขึ้นมาชุดหนึ่งนะครับ คือ เอส พี ซี เก้าสิบจุดสี่ นะครับ ก็ อันนี้จำไม่ได้แล้วย่อมาจากอะไรลองไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ของบทความนี้แหละเหมือนพูดไปละ เหมือนจะเป็นอะไรอะ Standard Production Committee เป็นคณะทำงานในการ ผลิต Standard เก้าสิบจุดสี่ ขึ้นมานะครับ ช่วงปี สองพันสิบเอ็ดถึงสิบสอง เนี่ย เอ่อ President ของ ASHRAE นะครับ ที่ชื่อ Ronald Jarnagin เนี่ย ก็ถูกรับเลือกให้เป็น ประธานนะ เป็น Committee Chair นะเป็นประธานของกรรมการชุด นี่แหละ พัฒนา เก้าสิบจุดสี่ นี่แหละ พัฒนากันมาจนถึงปี สองพันสิบหก นะครับ ก็ได้มีการตีพิมพ์ Standard เก้าสิบจุดสี่ เวอร์ชัน สองพันสิบหก ออกมานะครับ แล้วก็คณะ ทำงานที่เป็นคนสร้าง เก้าสิบจุดสี่ ขึ้นมาเนี่ย ก็ มากลายเป็นคณะทำงานที่เรียกว่า เอส เอส พี ซี นะครับ เขามีหน้าที่ทำสิ่งนี้ครับ continuous maintenance นะครับ ก็คือเขามีหน้าที่ต้องคอยต้องคอยเนี่ยนะพัฒนา เก้าสิบจุดสี่ ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็เติม S เข้ามาตัวหนึ่งนะครับ เข้าใจว่าตัวนี้ย่อมาจาก standing เนาะ ก็คือเป็นชุดผลิต standard เก้าสิบจุดสี่ ที่มัน standing ก็คือยังคงมีอยู่และทำงานอยู่นะครับเนาะก็ต้องคอยปรับปรุง เก้าสิบจุดสี่ ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นขยับนะครับ move นะครับ ขยับจาก เอส พี ซี เฉยๆ มาเป็น เอส เอส พี ซี แล้วนะครับ พอไปเป็นปีอีก สาม ปีต่อมานะ สองพันสิบเก้า ก็มีเวอร์ชั่น สองพันสิบเก้า นะครับ ของ Standard เก้าสิบจุดสี่ ออกมา ฉบับนี้เนี่ยลดค่าในการที่จะสอดคล้องกับมาตรฐาน ค่าสูงสุดในการที่จะสอดคล้องกับมาตรฐานเนี่ยลงนะครับ แปลว่าอะไรเนาะแปลว่าเข้มขึ้นใช่ไหม คืออาจจะบีบให้ดัชนีการใช้พลังงานหรือประสิทธิภาพไอ้ดัชนีการใช้พลังงานเนี่ยมันเข้มขึ้นนะครับลดลดค่าสูงสุดนะครับลงมานะครับ ทั้งฝั่งที่เป็น mechanical แล้วก็ฝั่งที่เป็น electrical นะครับ พอมาปี สองพันยี่สิบ เนี่ย Standard เก้าสิบจุดหนึ่ง ก็ประมาณว่า approve นะครับ ก็คือรับรองว่าการใช้ เก้าสิบจุดสี่ เนี่ย จะเป็นเส้นทางทางเลือกนะครับ เป็น alternative นะ alternate นะครับ เป็นทางเลือกนะครับสำหรับอาคารประเภท data center คือประมาณว่าถ้าอาคารประเภท data center เนี่ยมันทำตาม เก้าสิบจุดสี่ ได้เนี่ยก็จะถือว่าผ่าน เก้าสิบจุดหนึ่ง ไปด้วยประมาณนี้นะ แล้วก็รัฐวอชิงตันนะครับ ก็ได้รับนะครับ adopt นะครับ เอา เก้าสิบจุดสี่ เวอร์ชันสองพันสิบหก เนี่ย มาเป็น State Energy Code นะครับ ก็รับ เก้าสิบจุดสี่ เวอร์ชันสองพันสิบหก เนี่ย มาเป็นกฎหมายพลังงานของรัฐเขาเองนะครับ รัฐวอชิงตันนี่ถ้าจำไม่ผิดจะอยู่มุมซ้ายบนนะครับ ที่มีซีแอตเทิลเป็นเมืองหลวงนะครับ มุมซ้ายบนที่มันติดแคนาดานะครับ แล้วก็พอมาปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เวอร์ชันสิบเก้า สองพันสิบเก้า ของ เก้าสิบจุดสี่ เนี่ยก็ถูก adopt นะครับ ถูกยอมรับโดย International Code Council นะครับ ก็เป็นสภาที่เกี่ยวข้องกับมาตรฐานนานาชาตินะครับ โอเค แล้วก็พอมา สองพันยี่สิบสอง ก็มีเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง ของ Standard เก้าสิบจุดสี่ ตีพิมพ์ออกมานะครับ ตัวมันนี่เรียกเวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง แต่ว่าเอกสารตีพิมพ์ออกมาจริงๆ ก็ล่วงเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนะครับ แล้วก็มีการอัปเดตในส่วนของ electrical loss component มานะครับ แล้วก็มีการเพิ่มตัวอย่างการคำนวณเข้าไปนะครับ เพื่อที่จะให้ ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถตามทันได้และสามารถ follow ได้นะครับ รูปนี้ก็เป็นไทม์ไลน์นะครับ ของการพัฒนา เก้าสิบจุดสี่ เออแบบนี้ดีนะครับ สมมุติเราเกิดรุ่นหลังเนี่ยเรามาไม่ทันประวัติศาสตร์เนี่ยของ standard แต่ละตัวเนี่ย เราสามารถคอยตามอ่าน ใน ASHRAE Journal แบบนี้ได้นะครับ เพราะว่าเท่าที่สังเกตเนี่ยจะมีคนเขียน ถึงมาตรฐานตัวที่ใช้บ่อยๆ พวกนี้แล้วก็เล่าประวัติศาสตร์ให้เราฟัง แบบนี้แหละ ซึ่งก็ดีนะครับ ใครเข้ามาในวงการ ทีหลังเนี่ยคนรุ่นใหม่ๆ ก็จะได้เข้าใจว่าที่มาที่ไปมันเป็นยังไงนะครับ